สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำเพชรบุรี ตอนนี้น้ำไม่เยอะ น้ำน้อย หน้าแล้ง ถ้าน้ำเยอะๆมันก็จะขึ้นมาบนนี้หมดเลย บนถนนนี่ก็จะท่วมหมด เข้าบ้านเข้าตลาดหมดเลย อันนี้คือในตัวเมืองนะ เพชรบุรี อันนี้ถ้าเลี้ยวไปก็จะเข้าไปในค่ายทหารกองพันล่าง มาเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน นี่เลย อันนี้เขาเรียก หลังจวนผู้ว่า ถนนคนเดิน อันนี้รถคู่ใจโสรยาจ้า ไปไป ก็จะมีคนมานั่งเยอะ ยิ่งถ้าน้ำท่วมยิ่งเยอะนะ ตรงนี้จะมีคนเยอะ เพราะมันจะมีของมาขาย เขาจะมาดูน้ำกันอะไรกัน นี่หลังจวนผู้ว่า บรรยากาศร่มรื่น ไปไป อุ้ยเจ็บเจ็บ เอาแค่ตรงนี้แล้วกัน มันเป็นบันไดลงไม่ได้ มันจะเจ็บหัวเข่า อันนี้น้ำมาจาก เขื่อนอะเวลาเขาปล่อยน้ำมาเขื่อนเพชร แล้วมันก็จะไหลไป ไปลง บ้านแหลม ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปออกทะเล บางกระบูนอะไรพวกเนี้ย ไม่ค่อยรู้หรอก เมื่อกี้ไปในตลาดมาหายใจไม่ออก คนเยอะเกิน เนี่ยสวยไหม คนก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจอ่ะ มาเที่ยวกัน วันอังคารอ่ะ ก็จะมีถนนคนเดิน มีผู้คนมากัน มีของขาย ของก็เน้นไปทาง พวกผักปลอดสารพิษ พวก อาหารแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชีวภาพเหรอ ไม่รู้หรอก ตรงนี้ก็จะเป็น หลังจวนผู้ว่า แล้วพอเลยไปอีกก็จะเป็นหมู่ แบบประเภท บ้านเก่าๆ บ้านโบราณอะไรประมาณเนี้ย ซอยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ไปไป เดี๋ยวพาไปดูกัน เกาะกันดีๆนะจ๊ะ มันจะหล่น มันจะตกกัน ใครนั่งตรงไหนก็เลือกเอาเลย นี่นี่นี่ ในเนี้ยมันจะเป็น บ้านเก่าๆ มีรถมาไหมนะ เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงพัฒนาหมดแล้ว เขาปลูกในเนี้ยของจะขายเยอะตอนกลางวันน่ะ มันจะมีร้านค้าพวก กับข้าวอาหารก๋วยเตี๋ยวที่แบบ เขามีชื่อเสียงอ่ะ อันนี้ศาลากลาง มันจะมี แหล่งสำคัญสำคัญพวกสถานีตำรวจ อะไรประมาณเนี้ย รถไม่เยอะนะวันนี้ ปกติจะแน่นไปหมดเลย นี่ ศาลากลาง เดินไม่ไหวหรอก ขี่รถเอา พามาเที่ยวมาชมกัน เห็นไหมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็สถานีตำรวจ พวกศาลต่างๆอะไรเงี้ยศาลอาญา ข้างหน้านั่นก็จะเป็นเขาวังนะ อันนี้จะเป็นอำเภอไม่ใหญ่หรอก นี่เป็นใจกลางเมืองเพชรเลย สำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ติดไฟเขียวไฟแดงอยู่ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมกัน อันนี้โรงเรียนอาชีวะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โสรยาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ